อ่ะ ค่ะพี่น้อง มาแล้ว ได้เวลาการประกบคู่ของแม่ครัวเนาะ คลิปนี้แม่ครัวสิมาประกบคู่ของบนล่างแม่นๆ บนล่างเดินดีก่อนเด้อ ส่วนล่างต่างหาก ส่วนบนต่างหาก แม่ครัวสิเอาประกบใส่อาจารย์ดีๆ เด็ดๆ หรือว่าวิ่งล่างเงินแสน หรือว่าวิ่งบนเงินแสน หรือว่าชุดหลักสิบบนของแม่ครัวเนาะ เอา คลิปนี้แม่ครัวสิมาประกบบนล่างแม่นๆ บนล่างเดินดี ตัวใดสิอยู่หลักหน่วยหลักสิบ แม่ครัวก็คำนวณมาหลายสูตร แต่จักสิจับหลักถืกบ่ถืก อ่ะ รอเบิ่ง เอา ก่อนสิไปเบิ่งการประกบคู่ของแม่ครัว มาดูเซียนกุดจับเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เลขเด่น 0359 วิ่งบนล่าง 9 กับ 3 จับคู่มี 73 63 93 79 07 และ 75 อ่ะ อันนี้ก็เป็นบนล่างเด้อพี่น้องเด้อ ของเซียนกุดจับ เมื่อกี้นี่แม่ครัวว่าแม่นแม่ครัวลงเบิดแล้ว เพิ่นทวงมา แม่ครัวเลยอ่านเห็น <laughs> เอา ขอโทษขออภัยเด้อเซียนกุดจับที่ลงช้า เพราะว่าถ้าบ่ทวงมากะคิดบ่พ้อเบิดสู่อาจารย์เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับแม่ชัยภูมิติดต่อบ่ได้เด้อ เพราะว่าโทรหาเพิ่นแล้ว เพิ่นก็ฝากแต่หมายเลขโทรกลับ สำหรับผู้รอเซียนปาติ๋วเพิ่นก็คือจังสิบ่ทันได้ว่างพี่น้อง เพราะว่าแม่ครัวโทรไปสองสายเพิ่นบ่ทันได้รับ เพราะว่าเพิ่นมีญาติมาหาเพิ่น เพิ่นก็เลยบ่มีเวลาจะได้มาเฮ็ดสูตรคำนวณ เพิ่นว่าถ้าเพิ่นพร้อมเพิ่นสิโทรเข้ามาหาแม่ครัวเองเพิ่นว่า อ่ะ นี่คือการส่งข่าวกัน สำหรับสายด่วนลพบุรีกะมื้ออื่นเด้อค่ะพี่น้อง จักสิโผล่เวลาใดหรือสิโผล่ตอนกลางคืน วิ่งตัวเดียวไม่ปักหลัก บางคนถามว่า วิ่งบนตัวเดียว ของแม่ให้มาน่ะ คือบ่เห็นว่าซั่น อ้าว อันแม่ครัวก็เลยเว้าว่าก็อยู่ในคลิปวิ่ง 10 บนแม่นๆ ของแม่นั่นเด้ หลายคนก็เห็น หลายคนก็บ่ทันเห็นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับตัวเลข นี่ค่ะพี่น้อง 10 บนแม่นๆ แม่ให้มานี่ บางคนว่าบ่เห็น ตัวเดียวไม่ปักหลักเนี่ย แม่ให้มาตัวใด นี่เด้ แม่ครัวเอามาเฮ็ดเป็นคลิปเดียวกันเนาะ เพราะว่าเพิ่นฟันตัวเดียวมา 8 เมื่อกี้เพิ่นก็ฟัน 0 แต่ว่าพลาดไป มาล่าง ที่จริงแล้วมา 5 บนเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยก็เข้ามาแล้วสามงวด นี่คืองวดที่ 4 ที่แม่ครัวได้ลงรอบนี้ แม่เราฟัน 8 เด้อพี่น้องเด้อ 10 บนแม่นๆ ฟัน 8 ตัวเดียวไม่ปักหลัก อ่ะ หลายคนเห็นหลายคนรอคอย ยังบ่ทันเห็นก็มี ผู้ลางคนบ่ทันเห็นก็มีเนาะ อ่ะ บ่เห็น เอาบาดนี้ สถิติของแม่ครัว 7 กับ 6 คือบ่ส้น 10 ของแม่เฮาเนาะบาดนี้ บาดนี้ ของแม่ครัวไปส้นหลัก 10 บนกับแม่ยโส 7 กับ 6 เด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ สิไปจังใดมาจังใด ต่างคนต่างสูตรไผสูตรมันเนาะพี่น้องเนาะ จับคู่บนล่างแม่นๆ บนล่างเดินดี สิเป็นจังใด 4 แม่ครัวบ่จับเด้อพี่น้อง เพราะว่าเป็นเลขบ่น่าลงทุนของแม่ครัว ถ้าพี่น้องจับก็คือจับไป ถ้าแม่ครัวจับไปก็คือสิเป็นเลขหลายตัว แม่ครัวก็เลยบ่จับค่ะพี่น้อง มีสิทธิ์มาด้วยกันได้คือ 08 จับได้ซ้ำนี่พี่น้อง แม่ครัวจับซ้ำนี่ ตัวเลขแนวทางของการประกบคู่บนล่างแม่นๆ บนล่างเดินดี 4 นี่แม่ครัวบ่จับ บ่จับเพราะหยัง เพราะว่าเป็นตัวเลขที่ไม่น่าลงทุนของแม่ครัว ถ้าพวกท่านมักกับพวกท่านก็จับเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ถ้าจับไปแม่ครัวก็เป็นว่าเป็นเลขหลายตัว แม่ครัวก็เลยบ่จับ ชุดนี้แม่ครัวเด่นตัวใด สังเกตตัวขีดเส้นใต้เด้อพี่น้องเด้อ สังเกตตัวขีดเส้นใต้ บาดนี้ไปเบิ่งการประกบคู่ คลิปต่อไปเด้อ สิเป็นคลิปใด ใช่ละ เห็นอยู่ว่าหั่น เพราะว่าพี่น้องสิไปจับลอตเตอรี่บ่ทัน แม่ครัวสิเอาการประกบชุดล่างให้ก่อนเนาะ อยู่ไสล่ะ เทียสิเห็นแต่ละสูตร โอ้ย เพราะว่าหลายอาจารย์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ คลิปต่อไป สิเป็นการประกบคู่ เลขล่าง สิเป็นการประกบคู่เลขล่างเด้อพี่น้องเด้อ คลิปต่อไป เอา รอติดตามเบิ่ง เอาคลิปนี้การประกบชุด บนล่างแม่นๆ บนล่างเดินดี แม่ครัว 60 05 59 โอ้ 0 มาหลักหน่วยดิ กลับแน่พี่น้อง โอ้ 6 มาหลักหน่วย เพราะว่าประกบใส่กับของเซียนบ้านนอก 6 มาหลักหน่วย บนล่างแม่นๆ 564 บนล่างเดินดี 890 จับก็คือ 60 05 59 58 08 และ 96 กันจักหน่อยนะพี่น้อง 60 06 เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพราะว่าจับใส่ของหลักหน่วยของเซียนบ้านนอก อ่ะ นี่คือการประกบคู่ แล้วก็เบิ่งตัวเลขของเซียนกุดจับเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เซียนกุดจับ เด่น 0 3 5 9 วิ่งบนล่าง 9 กับ 3 จับคู่มี 73 63 93 79 07 และ 57 อ่ะ แคปหน้าจอไว้พิจารณาเบิ่ง แล้วก็มาเบิ่งการประกบคู่บนล่างแม่นๆ บนล่างเดินดีของแม่ครัว คลิปต่อไปสิเป็นการประกบชุดล่างโดยตรง อันนี้เล่นบนล่างได้เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าชื่อเพิ่นกับบนล่างอยู่แล้ว อ่ะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้อง คลิปนี้ให้พี่น้องเฮงๆ มีเงินเต็มกระเป๋าสู่คู่สู่คนเด้อ มื้ออื่นเด้อ ให้มีเฮ เฮ ผู้ใดเบิ่งช่องแม่ครัวให้มีเฮเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอา รอการประกบชุดล่างโดยตรง พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ